เตือนคุณผู้หญิงข้ามเพศทุกท่านเลยนะคะว่าอย่าลืมแยงโม
เขามีเพศสัมพันธ์ทุกวันต้องแยงอยู่ไหม
<laughs> เอาละการ dilate หรือการถ่างขยายช่องคลอดควรทำไปตลอดชีวิต คือการใช้อุปกรณ์แยงโมนั่นเองช่วงพ้น 6 เดือนมาแล้วเนี่ยก็อาจจะความถี่ลดน้อยลงไปเรื่อยๆได้ อย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ นึกง่ายๆครับ เหมือนบางคนจัดฟัน หมอฟันบอกให้ใส่ retainer ไปตลอด 1 ปีแรกใส่ตลอด 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นใส่เฉพาะตอนนอน พอนานๆไปฟันล้ม อันนี้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดบางทีเรามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเราชินกับการไม่ได้แยงโม สุดท้ายอาจจะเลิกกับแฟนแล้วเราไม่ได้แยงต่ออาจจะเกิดการตีบตันค่อนข้างง่าย
แฟนไซส์49ยังต้องไปแยงโมไซส์59ไหมว่าแยงโมไซส์เล็กลง
คำตอบคือไม่ต้องกลัวการหลวมแต่กลัวการตีบมากกว่า เหตุผลคือกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่ออ่อนบริเวณข้างนอกของช่องคลอดเนี่ยค่อนข้างแน่น มีโอกาสที่จะบีบเข้ามาให้เกิดการตีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไซส์ของแฟนเนี่ยไม่ใหญ่มากเราก็แยงเบอร์เดิมได้เลย